ใครปลดป้ายกูไป นะพลตำรวจเอกลอยนะ ไปตั้งนานแล้วป้ายยังไม่ปลดเลยใครปลดป้ายกูนี่กูพูดเองนะ ลีลานะครับใครปลดป้ายผมไป นี่มันแกล้งกันชัดๆนี่วะนะนะเดี๋ยวผมจะเอาติดคุกให้หมดนะทำนองนี้ละบิ๊กโจ๊กเนี่ย นะเอ่อนะฮะ นะเงี่ยนกันเหลือเกินนะเงี่ยนก็หือลือกันอยากจะเป็นผบตรกัน นะมีเวลาสองปีเนี่ยในการอยู่ในตำแหน่งผบตรเนี่ยก็ต้องสู้คดีกับผมนะอ่านะทำนองว่ามวยมันคนละชั้น นะเดี๋ยวนะครับหกเดือนเจ็ดเดือนที่ทำมาเนี่ยเล่นงานผมเนี่ยเดี๋ยวจะ เสียเวลาเปล่า นะเดี๋ยวจะต้องติดคุกอะไรต่างๆว่านะก็ลีลาพี่โจ๊ก พี่โจ๊กแกโกรธว่าเอ๊ะมาปลดป้ายผมได้ยังไงทำให้ผมเสียหายเสียชื่อเสียง ป้ายผมก็ไม่มีแล้วเนี่ยผมเป็นรองผบตรคนที่หนึ่งนะจุกรูเอาไปดูปรากฏว่าไอ้ห่าใครแม่งปลดป้ายพี่โจ๊กไปแล้ว พี่โจ๊กแม่งก็เดือดลมออกหูสิครับ จุกรูพี่โจ๊กบอกว่าไอ้สี่ตอ ไอ้พวกสี่ตอไอ้พวกสี่คูณร้อยแหมพูดยังไงไอ้พวกไอ้อะไรว่าไอ้สี่คูณร้อยนี่ไงพวกอะไรว่ายาแก้ไอแถวแถวภาคใต้ ผสมน้ำกระท่อมพี่โจ๊กนี่แม่งมีลีลาเหลือแดกเลย แล้วพี่โจ๊กบอกไอ้พวกสี่ตอไอ้พวกสี่คูณร้อยทั้งหลายสี่ตอก็ประกอบไปด้วยอะไรอ่ะ นะตอ เตา ตุ้ม แล้วก็ไตรสี่คน นะอ่าพี่โจ๊กบอกว่าไอ้สี่คนนี่แหละ เขาเรียกว่าไอ้พวกสี่ตอ วางแผนกันจนพูดง่าย จนกูโดนออกหมายจับหมายเรียกและสุดท้ายก็กูก็ถูกให้ออกจากราชการไอ้สี่ตอเนี่ยเดี๋ยวก็พี่โจ๊กบอกว่าเดี๋ยวกูจะฟ้องร้องพวกมึงให้เข้าคุกอืมนะที่ผมสรุปมาก็ประมาณเนี้ย ผมฟังไปฟังมาเนี่ยแม่งก็โคตรบันเทิงเลยพี่โจ๊กเนี่ยนะ ลีลานี่เหลือแดกเลยนะ ผมว่าพี่โจ๊กเนี่ยลีลาเหลือแดกขวัญใจมหาชนเลย นะครับขวัญใจมหาชนนะครับ นะถ้ามีการเลือกตั้งผบตรพี่โจ๊กบอกว่าประชาชนเนี่ยเลือกไอ้โจ๊กเป็นผบตรแน่นอนนะนะครับลีลาแกเหลือแดกนะก็ทุกวันเนี่ยแกก็ออกมา เรียกร้องความเป็นธรรมของแกทุกวันน่ะ นะดูแล้วแม่งกับบันเทิงดีสนุกสนานขึ้นเกงดีคือเวลาแกพูดเนี่ย มุกแกเยอะ นะคิดอะไรไม่ออกบอกไอ้โจ๊กแม่นะ นะครับนี่ผมขออนุญาตเอาคำพูดของพี่โจ๊กมานะ คิดอะไรไม่ออกบอกไอ้โจ๊กนะนะไอ้โจ๊กมันคือยาสามัญประจำบ้าน มีทุกบ้าน ยกเว้นว่าบ้านของนายกรัฐมนตรี บ้านของรักษาการผบตรบ้านพนักงานสอบสวนไม่ใช้บริการ ก็คือทุกบ้านยกเว้นพนักงานสอบสวนเขาไม่เอา นะคิดอะไรไม่ออกบอกไอ้โจ๊กนี่คำพูดของบิ๊กโจ๊ก มันก็จริงอยู่นะสมัยที่แกเลืองอำนาจ นะมีอำนาจเบ็ดเสร็จดูแลฝ่ายสืบสวนสอบสวนเนี่ยวันๆก็กันจอมพลังสายไหมต้องรอด ใครตะใครต่างๆก็ต้องเดินทางไป ร้องเรียนกับพี่โจ๊กอืมพี่โจ๊กก็สามารถแก้ปัญหาได้ทุกอย่าง นะเป็นยาสามัญประจำบ้าน นะครับอ่าพอตอนนี้เป็นไงฮะ แกหมดอำนาจวาสนาโดนปลดกระทันหัน นะครับโดนปลดกระทันหันเนี่ย นะครับโดยรักษาการผบตรที่ชื่อกิตกิตรัตน์ หรือพี่ต่าย นะด้วยความรวดเร็วนะ ปานการมนิดหนุน นะครับศาลออกหมายจับปุ๊บหลังจากนั้นก็สอบสวนปั๊บ นะแล้วก็เสร็จแล้วก็ พอศาลออกหมายจับปั๊บ นะสั่งให้ สั่งตั้งกรรมการปุ๊บ นะฮะแล้วก็ไปไล่ออกปั๊บ ให้ออกให้ออกไม่ใช่ไล่ออกให้ออกปั๊บบอกให้ออกเสร็จปุ๊บส่งไอส่งปปชปุ๊บแม่รวดเร็วทันใจยิ่งกว่าฮิตาชิอีก พี่โจ๊กแกก็เดือดดิ ให้แกออกเสร็จไม่พอปลดป้ายห้องแกอีกชื่อเชื่อไม่มีแล้วครับนะเอาข้อมูลออกจากเว็บไซต์สำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่มีชื่อพี่โจ๊กอีกต่อไป เหมือนกับพูดง่าย ได้ทำการกำจัดพี่โจ๊กไปเรียบร้อยพี่โจ๊กแกก็โวยวายเลยครับไอ้พวกสี่คูณร้อย นะแกเรียกไอ้พวกเนี่ยสี่ตอเนี่ย ตออ่าตายไอ้ไม่ตอนะตอเตา ตุ้ม ไตอืมนะ นะครับก็คงจะรู้นะสี่คนนั้นเป็นใครนะ แกบอกว่าเดี๋ยวก็จะฟ้องให้หมดไอ้พวกนี้จะต้องติดคุก นะแล้วก็ไอ้พวก พวกนี้ก็มีสองอย่างคือไม่ลาออกก็ต้องติดคุก มวยมันคนละชั้นแล้วเดี๋ยวแกก็ต้องไปฟ้องร้องไอ้พวกพนักงานสอบสวนพวกอะไรต่างๆที่กลั่นแกล้งพี่โจ๊กไอ้พวกนี้ นะเป็นพวกอำนาจเถื่อนอะไรต่างๆก็ว่ากันไปลีลานี่ก็เหลือแดกเหลือนั่นเลยนะครับว่ากันไป แหล่งข่าวใกล้ชิดตำรวจที่ผมได้รับทราบมาเมื่อวานนี้ผมถามว่าตำรวจเขาคิดยังไงตำรวจเขาบอกว่าเขาไม่เกรงกลัวพี่โจ๊กเลย พี่โจ๊กจะเดินสายร้องเรียนจะข่มขู่อะไรไงเขาไม่เขาไม่สนใจ เขาก็ดำเนินคดีกับพี่โจ๊กต่อไป นะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ทั้งตำรวจก็ดำเนินคดีพี่โจ๊กพี่โจ๊กก็จะดำเนินคดีตำรวจก็ว่ากันไปนะ สุดท้ายก็ไปเจอที่ศาลใครแพ้แม่งก็ติดคุกไปแต่ตอนนี้สถานการณ์เนี่ยพี่โจ๊กไปลอง เพราะพี่โจ๊กไม่ใช่ตำรวจแล้วกลายเป็นอดีตตำรวจ อดีตรองผบตรไม่มีอำนาจ นะหมดอำนาจหมดอะไรต่างๆแล้ว โดนให้ออกจากราชการไว้ก่อน ถูกดำเนินคดีหลายคดีแล้วก็กำลังจะตามมาก็อีกหลายคดีเพราะว่านะสำนักงานตำรวจแห่งชาติแหล่งข่าวที่ผมได้ทราบมาก็จะมีคดีอื่นๆตามมาอีก นะครับนะนะครับส่วนพี่โจ๊กแกก็ ยื่นร้องเรียนร้องทุกข์ฟ้องศาลอะไรต่างคือต่างคนต่างก็เล่นกันไป ใครชอบพี่โจ๊กก็เชียร์กันไป นะครับนะเพราะพี่โจ๊กแกขวัญใจประชาชน นะครับ เอฟ ซี ก็แนะพี่โจ๊กลงเล่นการเมืองครับเพราะเส้นทางที่จะกลับไปเป็นผบตร นั้นตีบตันเหลือเกินนี่ เอฟ ซี พี่โจ๊กเขาก็ให้สัมภาษณ์กันนะครับอันนี้ผมเอาข่าวมาจากไทย พี บี เอส นะ เอฟ ซี แนะบิ๊กโจ๊ก แนะบิ๊กโจ๊กเล่นการเมืองดีกว่า โอกาสจะกลับเป็นใหญ่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติตีบตันนี่ เอฟ ซี พูดนะ นะครับลำบากครับ นะ นะครับนะ สถานการณ์ตอนนี้บอกตรงๆนะโอกาสที่บิ๊กโจ๊กจะกลับมามีอำนาจเนี่ยยาก นะแต่โอกาสที่บิ๊กโจ๊กจะเล่นการเมืองเนี่ยมีเยอะ ไม่ว่าจะไปลงสวนะครับหรือว่าจะลงเล่นการเมืองเนี่ยมีเยอะ นะครับโอกาสบิ๊กโจ๊กนี่มีเยอะบอกตรงเลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้ยื่นอุทธรณ์คัดค้านคำสั่งให้ออกสู้คดีก็ว่ากันไปแต่ผมว่ามีเวลานะ พี่โจ๊กนะไปเล่นการเมืองดีกว่าเพราะว่ากระแสพี่ดีเนี่ยดูจากคอมเมนต์เนี่ยใครๆแม่งก็เชียร์พี่โจ๊ก แต่โอกาสในการกลับรับราชการเนี่ยผมบอกเลยน้อย นะแหล่งข่าวตำรวจที่ผมได้มาเนี่ยเขาเอาตายเลยนะ ก็เอาพี่โจ๊กตายนะครับหลายคดีนะไม่ต้องห่วงแล้วก็คดีความจะตามมาอีกหลายเรื่อง นะนะครับเพราะฉะนั้น โอกาสในการที่พี่โจ๊กจะกลับไปที่เดิมยาก อันนี้คือพูดเรื่องจริงนะแต่ไม่เกี่ยวกับเรื่องกองเชียร์กองเชียร์ทางโซเชียลเนี่ย มติเอกฉันท์ให้พี่โจ๊กได้เป็นผบตรคนต่อไป เฉพาะกองเชียร์นะ ก็เท่ากับว่าตอนนี้พี่โจ๊กเนี่ย ชนะใจประชาชนแต่เรื่องคดีเนี่ยผมว่า ลำบากคดีมันเยอะ คดีเยอะหลักฐานเยอะถ้าหลักฐานไม่เยอะศาลไม่ออกหมายจับหรอก นะพอศาลออกหมายจับปุ๊บเนี่ย คณะกรรมการที่ พิจารณาเรื่องวินัยร้ายแรงเนี่ยเขาก็ไม่ต้องทำอะไรเลยเขาก็แค่เอาคำสั่งศาลอาญามาแค่นั้นน่ะ แนบ <coughs> ประกบกับพยานหลักฐานในสำนวนแค่นี้เขาก็สั่งให้ออกจากราชการเลย ไม่จำเป็นจะต้องไปโอ้โหสอบสวนก่อนค่อยไล่ออกครับเขาไล่ได้เลยกฎหมายตำรวจฉบับใหม่เนี่ย มันเป็นดุลพินิจ ถ้าอยู่ไปภาพลักษณ์องค์กรเสียหายถ้าอยู่ไปเอ่ออะไรเสื่อมเสียต่อทางราชการ นะแล้วก็การพิจารณาคดีก็ยังไม่แล้วเสร็จนะเพราะฉะนั้น ถ้าอยู่ไปเนี่ย อาจจะทำให้ภาพลักษณ์เสียหายก็เป็นไงให้ออกเลย นะครับเพราะว่าเป็นอำนาจของเขาก็สามารถทำได้ นะครับแล้วการที่เขาจะให้บิ๊กโจ๊กออกจากราชการเนี่ยเขาปรึกษาหารือกันดีแล้ว แหล่งข่าวที่ผมได้มาเนี่ยเขาไม่ได้เกรงกลัวอะไรพี่โจ๊กเลยเพราะฉะนั้นโอกาสในการพี่โจ๊กจะกลับมาเนี่ยเป็นเรื่องยาก นะพยานหลักฐานมันก็หนักแน่นหนักหนาอยู่ศาลก็ออกหมายจับแล้ว ก่อนศาลจะออกหมายจับพี่โจ๊ก ศาลก็ต้องดูแล้วพยานหลักฐานน่าเชื่อว่าพี่โจ๊กทำผิด นะมันต้องมีพยานหลักฐานตามสมควรแล้วตามกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราหกเพราะนั้นสถานการณ์พี่โจ๊กในการที่จะกลับไปอยู่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยยาก นะส่วนจะติดคุกหรือไม่อะไรต่างก็เป็นเรื่องอนาคตพี่โจ๊กก็มีโอกาสในการที่จะต่อสู้คดีอะไรไปเพราะฉะนั้น เอฟ ซี ตอนนี้ก็เริ่มแนะนำนะครับพี่โจ๊กไปเล่นการเมืองดีกว่าไปลงเลือกตั้งเลยอย่างน้อยๆก็ได้เป็นสส นายกอบจหรือว่าจะไปเป็น เขาเรียกอะไรวะ ไปเป็นสวอะไรก็ได้ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะมาเสียเวลากับเรื่องผบตรเนี่ยส่วนตัวนะผมมองว่ายากแต่พี่โจ๊กก็ยังมีความมั่นใจความเห็นเกี่ยวกับเรื่อง การตีความกฎหมายเรื่องอำนาจสอบสวนระหว่างพี่โจ๊กกับตำรวจนี่โอ้โหคนละแนวทางเลย นะพี่โจ๊กก็บอกตำรวจไม่มีอำนาจตำรวจบอกว่าตำรวจมีอำนาจ นะทั้งออกหมายเรียกออกหมายค้นออกหมายจับ นะเมื่อวานนี้ผมคุยกับแหล่งข่าวใกล้ชิดตำรวจเขาบอกว่า ตำรวจออกมาพูดไม่ได้ นะนะออกมาพูดไม่ได้ตำรวจมีอำนาจเพราะอะไร เพราะว่า ศาลอาญามีคำวินิจฉัยตอนออกหมายเรียกหมายจับแล้วว่า คดีอยู่ในอำนาจศาลอาญาบิ๊กโจ๊กยื่นหนังสือถึงอธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญาก่อนที่จะโดนออกหมายจับ โต้แย้งว่าคดีอยู่ในอำนาจของ ดี เอส ไอ แต่ คณะผู้พิพากษาศาลอาญาพิจารณาแล้วคดีอยู่ในอำนาจของตำรวจ เพราะฉะนั้นก็มันก็จบแล้วว่าคดีอยู่ในอำนาจของตำรวจดังนั้น เมื่อคดีอยู่ในอำนาจของตำรวจตำรวจยื่นคำร้องมาก็อยู่ในอำนาจของศาลอาญา ศาลก็ตัดสินเรียบร้อยแล้วว่าคดีอยู่ในอำนาจของศาลอาญาก็ออกหมายจับพี่โจ๊กพอออกหมายจับพี่โจ๊กนั่นคือ นะจุดเริ่มต้นของการที่จะต้องหมดอนาคต นะครับพอศาลออกหมายจับนี่จบแล้ว คณะกรรมการสอบสวนทางวินัยคณะกรรมการอะไรต่างๆเรื่องวินัยเรื่องปกครองเนี่ยเขาก็แค่ยึดคำสั่งศาลจบฉบับเดียวครับเซ็นให้ออกจากราชการเลย เพราะถือว่าเป็นพฤติกรรมร้ายแรงอยู่ไปภาพลักษณ์เสียหายเสียหายต่อทางราชการกระทบต่อความเชื่อมั่นการสอบสวนต้องใช้เวลายาวนานไม่รู้ ชาติไหนจะสอบสวนเสร็จ นะเพื่อไม่ให้ราชการเสียหายก็ให้พี่โจ๊กออกจากราชการ นะครับเพราะฉะนั้นพนักงานสอบสวนไม่ได้เกรงกลัวอะไรพี่โจ๊กเลยเพราะฉะนั้นเขาก็พร้อมที่จะสู้พี่โจ๊กก็ว่ากันไปนะมุมมองทางกฎหมายเนี่ยแม่งฟ้าก็เหวเลย นะครับนะก็ว่ากันไปนะครับใครแพ้ใครชนะก็ ก็แล้วแต่ศาล นะนะครับอ่านะฮะเพราะฉะนั้นก็ คดีความของพี่โจ๊กก็จะตามกันมาพี่โจ๊กก็ฟ้องกลับฟ้องกันไปฟ้องกันมานะ ส่วนปปงกำลังตรวจสอบเส้นเงินของพี่โจ๊ก นะเรื่องเว็บพนันนะครับ ท่านคงทราบแล้วเลขาธิการปปงก็ออกมาแถลงแล้วกำลังตรวจสอบเส้นทางเงิน นะครับนะตรวจสอบเส้นทางเงินของพี่โจ๊กอยู่ นะถ้าพบว่า มีเงินมีทองมีอะไรต่างๆสมมุติว่ามีความผิดเขาก็ยึดทรัพย์สินพี่โจ๊กดำเนินคดีฟอกเงินไป แต่ถ้าไม่มีความผิดอะไรต่างๆก็พี่โจ๊กก็รอดก็ไปสู้กันนะครับ การสู้คดีก็ต้องไปสู้กันในศาล สู้กันในสำนวนส่วนการมาแถลงข่าวก็เป็นการ เรียกร้อง ให้ประชาชน ทราบว่าบิ๊กโจ๊กถูกกลั่นแกล้งถูกรังแกนะฮะการนำเสนอข่าวก็คือการกดดัน นะพนักงานสอบสวนสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อให้ได้ความเป็นธรรมของบิ๊กโจ๊กก็ต่างคนต่างใช้สิทธิ์กันไปนะครับอ่านะฮะ เส้นทาง บิ๊กต่อมีเงินไปยังบัญชีบิ๊กต่อไหมเท่าที่ทราบ นะครับยังไม่มีนะเส้นทางไปถึงบิ๊กต่อยังไม่มีอาจจะมีเส้นทางไปถึงคนใกล้ชิด นะครับส่วนเงินไปถึงคนใกล้ชิดของบิ๊กต่อนะครับบิ๊กต่อจะมีความผิดหรือไม่มันก็ต้องมีตัวเชื่อมเหมือนกับพี่โจ๊กมันมีตัวเชื่อมอันนี้ก็ต่อสู้กันต่อไปนะครับใครผิดใครถูกก็ว่ากันไป นะครับแต่ตอนนี้ก็พี่โจ๊กก็ขวัญใจประชาชนชนะคดีทางโซเชียล ส่วนคดีในสำนวนจะชนะหรือไม่ก็ต้องรอศาลตัดสิน นะครับว่ากันไปนะ